ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูการแพ็คของส่งลูกค้าในแต่ละวันกันนะคะ วันนี้มีลูกค้าแถวบ้านนะคะมาให้ใส่หูตะกร้าให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นในทุกๆเช้านะคะ ที่เราจะจัดของเตรียมส่งลูกค้านะคะ บางวันนะคะ ถ้าเยอะมากมากๆจริงๆ เราก็จะเริ่มจัดกันตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ อันนี้เราก็เริ่มกันเป็นเวลานะคะ ตอน อ่า เจ็ดโมงแล้วนะคะ ก็วันนี้อาบน้ำแต่งตัวมาเรียบร้อยนะคะ ทุกวันก็ได้อาบน้ำก็เลิกประมาณเที่ยงนะคะ อันนี้ก็ งานเยอะนะคะ รีบจัดการตัวเองให้เสร็จตั้งแต่ตอนเช้านะคะ เพราะว่ามีอีกหลายอย่างที่ต้องทำเนาะ อันนี้คือลูกค้านะคะ ลูกค้าที่มา ซื้อตะกร้าแล้วก็มาให้ใส่หูตะกร้าให้นะคะ ก็คือเขาสานเสร็จแล้วก็มาซื้อหูสำเร็จจากเรา แล้วก็ให้เราใส่ใส่หูกระเป๋าให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาไม่มีอุปกรณ์เขาทำไม่เป็นนะคะ ก็คือไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย อ่า มาให้ทางร้านใส่หูให้ ก็ยินดีนะคะ ทีนี้ก็จะนั่งคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จัดของไปในแต่ละเจ้านะคะ ก็จะจัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เส้นพลาสติกนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ หนึ่งกิโลรวมได้สามสีเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อก็โทรติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ สต็อกน้อยนะคะ แต่ว่าส่งของไม่เคยขาดนะคะ ก็จะส่งแบบนี้วนเวียนวนเวียนอยู่แบบนี้ประจำนะคะ เพราะว่าเราสั่งของทุกอาทิตย์นะคะ ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปอัปเดตสีให้ดูสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าของมานะคะ บางทีก็โดนจองไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะลงคลิปก็กลัวบางสีไม่ได้เนาะ ก็จะลงของทุกอาทิตย์นั่นแหละค่ะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปให้ดูสักเท่าไหร่ เพราะว่าของมาก็ต้องรีบจัด บางทีของมาถึงก็แกะเลย แล้วก็จัดของเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของมันก็จะเหลือค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ไม่ค่อยได้อัปเดตสีกันเท่าไหร่นะคะ ก็สีก็จะมีตามสีโทนสีตามเดิมที่เราเคยมีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลองทักมาดูนะคะ อันนี้ก็คุณยายก็ทำใส่สายให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ สายลูกค้าอยากได้สายสั้นแบบหิ้วนะคะ เราก็จะนั่งจัดของอยู่แบบนี้กันทุกๆเช้านะคะ ก็จะจัดลงมาแต่ละเจ้านะคะ เท่าไหร่เราก็จะมาชั่งให้นะคะ ก็จะสามสีหนึ่งกิโลบ้าง สีละหนึ่งกิโลบ้างเงี้ยค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะ นี่เราก็จะเราก็จะจัดของแบบนี้นะคะ วนไปนะคะ จนถึงประมาณเที่ยงนะคะ บางวันก็จะเสร็จก่อนกำหนดนะคะ แต่บางวันก็จะยืดเวลาถึงบ่ายโมงเลยก็มีนะคะ ขนส่งปิดรับบ่ายสองโมงนะคะ ก็จะจัดกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ บางวันนะคะก็จัดไม่หมดนะคะ ก็จะ จัดถึงเที่ยงนะคะ จัดได้ถึงไหนก็คือถึงนั่นนะคะ ถึงเที่ยงก็คือหยุด แล้วก็ที่เหลือก็ไว้จัดต่อวันวันต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจัดของสำหรับอุปกรณ์ก็มีหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายยางทำหูกระเป๋า หรือว่าหูกระเป๋าสำเร็จนะคะ เป็นสาย พี วี ซี ก็มีนะคะ สายเปียเมตรก็มีนะคะ เป็นสายยางทำหูกระเป๋าก็มีนะคะ เส้นนะคะเราจะมีอยู่สองขนาดนะคะ ก็คือ สิบสอง มิลกับ หก มิลนะคะ ราคาจะแตกต่างกันนะคะ หก มิลจะราคาสูงกว่า สิบสอง มิลนะ หก มิลนี่จะเป็นเส้นเล็กค่ะ เราก็จะจัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตะกร้าตอนนี้ก็ยังมีสต็อกอยู่นะคะ นี่อันนั้นที่ห้อยอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นตะกร้าใบเล็กนะคะ ตะกร้างวงใบเล็กนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่ สองสาม ไซส์นะคะ ที่ยังเหลือสต็อกไว้อยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก ได้เลยนะคะ จัดของแบบนี้วนไปนะคะ มีหลายเจ้านะคะ วันนี้บางเจ้าก็จะมีตกหล่นบ้างนะคะ ถ้าใคร สั่งซื้อแล้วโอนตังแล้วประมาณ สามวันลูกค้ายังไม่ได้ของนะคะ สองวันสามวันยังไม่ได้ของก็รบกวนทักหาแม่ค้าโทรหาแม่ค้าอีกรอบก็ได้นะคะ เพราะว่า บางครั้งนะคะ ลูกค้าอาจจะโอนตังช่วงแม่ค้าออกไปส่งของข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ โทรมาแจ้งบางครั้งแม่ค้าก็จะลืม บางครั้งก็ ลืมไปส่วนมากก็จะลืมนั่นแหละลูกค้า แม่ค้าเป็นคนขี้ลืมนะคะ ต้องได้จดนะคะ ถ้าไม่จดนี่คือแบบว่าลืมอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีลูกค้าบางเจ้าเหมือนกันนะคะ ที่สั่งจองไว้แล้วก็เงียบหายไป พอเราล็อกของไว้ให้ก็ เงียบหายไปเลยนะคะ ถ้าหนึ่งอาทิตย์แล้วลูกค้ายังไม่โอนนะคะ ของที่เราสต็อกไว้เราก็จัดให้คนอื่นเลยนะคะ สำหรับสีของเส้นพลาสติกนะคะ ถ้าสีไหนนะคะ ที่หมดหรือว่าเหลือน้อย อย่างเช่นวันนี้นะคะ สีน้ำเงินนะคะ ของเราเหลืออยู่ประมาณ แปดกิโลนะคะ แต่ว่าจัดพอจัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สีน้ำเงินดันหมดนะคะ เจ้าสุดท้ายสั่งหนึ่งกิโล สีน้ำเงิน เหลือครึ่งกิโลอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งถ้าทันเวลาเราก็จะโทรถามลูกค้าว่าสีน้ำเงินได้ครึ่งกิโล รับเป็นสีไหนแทน รับเป็นสีไหนเข้าไปเพิ่ม อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าวันไหนดูแล้วไม่ทันเวลาที่จะโทรถาม เราก็จะ อ่า ขออนุญาตจัดเป็นสีอื่นแทนให้ แล้วก็จะแจ้งไปอีกทีนะคะ แจ้งลูกค้าให้ทราบอีกที ก็ยังไงก็จัดให้ครบตามตามจำนวนเงินที่ลูกค้าสั่งมานะคะ บางทีก็อาจจะได้สีสีที่ผิดเพี้ยนไปบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีเราจัดของไปอย่างเงี้ยหมดก็มีนะคะ บางทีก็จะโทรถามนะคะ โทรถาม ถ้าบางทีโทรไปไม่รับ หรือว่าไลน์ไปไม่อ่านเนี่ย เราก็จะพิมพ์ไว้เลยว่า ขออนุญาตเอาสีนั้นเข้าแทน ขออนุญาตเอาสีนี้เข้าแทนนะคะ มีบ้างนะคะ มีอาทิตย์ก่อนก็สลับกล่องกันนะคะ ระหว่างคนที่สั่งหนึ่งกิโลกับคนที่สั่งสี่กิโลนะคะ เราก็ให้ลูกค้านะคะ ส่งกลับมาเปลี่ยนนะคะ สำหรับค่าขนส่งเราก็เป็นคนออกให้ลูกค้านั่นเองนะคะ หรือว่าอาจจะหาของแถมให้อย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็จะจัดของไปแบบนี้นะคะ ก็จะจัดวันนี้จะจัดช่วยกันสองคนนะคะ ก็คือมีน้านะคะ กับตัวส้มโอนะคะ ก็จะเป็นคนนั่งจัด จัดอ่า เส้นพลาสติกให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสามสีหนึ่งกิโลบ้าง หรือว่าจะเป็นสีละครึ่งกิโลอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนพี่สาววันนี้ก็ถักนะคะ ถักสายเปียที่ลูกค้าสั่งนะคะ สายเปียนะคะ สายเปียที่สอดใส่ท่อสายยางค่ะ แบบนั้นก็มีนะคะ คู่ละยี่สิบห้าบาทนะคะ ความยาวนะคะ ลูกค้ากำหนดมาได้เลยว่าต้องการความยาวเท่าไหร่นะคะ ถ้าห้าสิบเซนก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะคะ สายเปียสอดใส่สายยางนะคะ อันนี้เป็นน้านะคะ ผู้ชายนะคะ นั่งกิน อ่า อะไรอะไรอะ ของดองนะคะ มะม่วงดอง นะคะ อันนี้ก็จะจัดแล้วก็จดไปนะคะ ทีละเจ้าทีละเจ้านะคะ เส้นพลาสติกแล้วก็จะมามัดแบบนี้นะคะ ขยับไปเรื่อย <laughs> ขยับไปเรื่อย ขยับไปเรื่อยนะคะ ก็จะจัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เลย ก็จะหาสีที่ลูกค้าต้องการ เจ้าไหนต้องการสีไหนบ้าง แล้วก็จะดูสีแล้วก็จัดสีออกมาตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ บางท่านนะคะ ก็สั่งแบบว่ายกม้วน ยกม้วน ยกม้วนไปเลยก็มีนะคะ ช่วงเช้าก็คือจะไม่ได้ จะไม่ได้จับตะกร้านะเลยนะคะ จะไม่ได้สานตะกร้าเลยนะคะ ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปสอนสานตะกร้าก็เพราะช่วงเช้านะคะ เรามีจัดของแบบจัดของแบบเยอะมากนะคะ จนถึง จนถึงบ่ายโมงนะคะ ช่วงนี้จะจัดของแบบหนักมาก ลูกค้าสั่งซื้อเยอะมากนะคะ ช่วงนี้สงสัยใกล้จะปีใหม่ แล้วก็ช่วงนี้อ่าไม่มีล็อกดาวน์เนาะ ก็การตลาดอะไรก็จะเปิดอย่างเงี้ยค่ะ งานฟงงานแฟร์หรืองานกาชาดงานอะไรก็จะมีนะคะ ลูกค้าก็จะสั่งเส้นกันแบบเยอะนะช่วงนี้ ช่วงก่อนหน้านี้ก็ อ่า เงียบๆบ้างนะคะ แต่ก็ได้ส่งทุกวันแหละ แต่ช่วงนี้ก็วันละ สามสิบสี่สิบ บ้านนะคะ ก็ไม่ขาดในแต่ละวันเนาะ ก็เลยจัดของกันจนถึงแบบว่าบ่ายโมงทุกวันเลยนะคะ กว่าจะกลับจากส่งของกลับมาถึงบ้านก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ กว่าจะได้กินข้าวเที่ยงก็สองโมงครึ่งนะคะ สามโมงนะคะ พอสามโมงนะคะ สองโมงครึ่งถึงบ้านกินข้าว บางวันยังไม่อิ่มดีเลยทุกคนก็ออกไปรับลูกที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันแบบนี้ทุกวันทุกวัน กว่าจะได้มาจับงานอีกทีก็เป็นเวลาสามโมงนะคะ บ่ายสามโมงนะคะ นั่งถักไม่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวก็เย็นแล้ว เดี๋ยวก็ทำกับข้าวกินตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้มานั่งทำคลิปนะคะ สอนสานตะกร้าสักเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นคลิปพวกนี้แทนนะคะ ก็จะเป็นเวลาเราจัดงานนะคะ แล้วก็จะถ่ายให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าเออเราจัดงานนะคะ เราส่งของทุกวันนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็คือจะจัดเป็นมัดๆให้นะคะ นี่ ก็คือมันจะเป็นม้วนละสองกิโลนะทุกคน ม้วนหนึ่งน้ำหนักสองกิโลนะคะ ม้วนละสองร้อยหกสิบบาทนะคะ บางเดือนนะคะ จะมีโปรโมชั่นนะคะ จะส่วนลดม้วนละอ่ายี่สิบบ้าง สามสิบบ้าง แล้วแต่โปรโมชั่นในบางเดือนนะ นี่จัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งซื้อย้ำช่องทางการสั่งซื้อให้อีกทีนะคะ เบอร์โทรนะคะ โทรสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสาม นะคะ ศูนย์ห้าสาม สองสามหนึ่งหก นะคะ โทรสั่งซื้อ โทรติดต่อสอบถามได้นะคะ อันนี้คือพี่ชา พี่สาวนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปสินค้าไปลงเพจนะคะ ก็จะมีเพจกันคนละเพจนะคะ ก็คือของพี่สาวก็จะเป็นเพจอ่าจิปาถะนะคะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้พี่สาวเปลี่ยนชื่อเพจไปแล้วหรือยัง เพราะว่าเขาบอกว่าเพจเขาค่อนข้างเงียบนะคะ ลูกค้าไม่ค่อยจะทักสักเท่าไหร่ เขาก็เลยจะลองเปลี่ยนชื่อเพจดูนะคะ ส่วนเพจของเรานะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าสานเส้นพลาสติกนะคะ หรือว่า Facebook นะคะ ตะกร้าสานบ้านนานะคะ ลองเสิร์ชดูกันได้นะคะ เข้าไปดูที่ Facebook ก็ได้นะคะ Facebook ตะกร้าสานบ้านนา แล้วก็ทัก Messenger มาได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์นะคะ สะดวกแอดไลน์ก็ได้นะคะ ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ค้นหาเบอร์โทรนะทุกคน เพราะว่าไลน์เราไม่มี ไอ ดี นะคะ ก็ต้องเป็นแบบค้นหาตามเบอร์โทรเอานะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ สำหรับเบอร์โทรในการสั่งซื้อสินค้าเนาะ ดูการจัดของแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนก็จะจัดเป็นแต่ละเจ้าแต่ละเจ้านะคะ พอจัดเสร็จก็เขียนชื่อนะคะ พี่สาวก็จะเป็นคนมาแพ็คของนะคะ ช่วงนี้ก็มาอยู่ก็นานแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแพ็คคล่องขึ้นมากแล้วนะคะ ช่วงมาอยู่แรกๆอาจจะมีสลับของให้ลูกค้าบ้างนะคะ พอเวลาแพ็คของก็หยิบสีนั้นสลับกับสีนี้บ้างนะคะ เวลาเรากองไว้อย่างเงี้ยค่ะ บางสีมันก็จะหล่นลงไป ใส่อ่า กองอื่นบางวัน อย่างเช่นเสาร์อาทิตย์นี่ต้องควบคุมอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เด็กๆอยู่บ้าน เด็กๆก็ สามสี่ คนนะคะ เราก็จะกองงานไว้แบบนี้นะคะ บางทีก็วิ่งชนบ้าง ของกระจัดกระจาย ก็ได้มานั่งดูกันใหม่ว่าสีไหนเป็นของเจ้าไหนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะคะ ก็วันเสาร์อาทิตย์นี่คือทำคลิปไม่ได้เลย ถ่ายคลิปไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเสียงเด็กก็เจี๊ยวจ้าวนะคะ วุ่นวายมากเลยในเสาร์อาทิตย์เนี่ย วันหยุดนี่คือวุ่นวายนะคะ ไหนจะเด็กๆกวนบ้างป่วนบ้างนะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็เออโอเคหน่อย เพราะ เพราะว่าช่วงเช้านะคะ ก็จะ อ่า ส่งเด็กๆไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็มานั่งจัดของแพ็คของเนาะ ส่วนมากทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปส่งเองนะคะ ก็ให้พี่สาวเป็นคนไปส่ง แต่ก่อนก็ไปส่งเองนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ลูกค้าเยอะนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็คือ อ่า นึ่งข้าวหุงข้าวไว้เสร็จแล้วก็มานั่ง แพ็คของให้ลูกค้าเลยนะ ขนาดเริ่มแพ็คกันตั้งแต่เช้านะคะ เสร็จกันช่วงนี้รู้สึกว่าจะเสร็จกันช้ามากนะคะ บ่ายโมง บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งทุกวันนะคะ พอเวลาออกไปส่งของก็แบบว่า โอ้โห บิดกันแบบ เหยียบคันเร่งกันแบบตับแลบเลยนะคะ กลัวไม่ทันเวลานะ เพราะว่าขนส่งเขาปิดรับของบ่ายสองโมงนะคะ ดีที่เราเป็นแบบว่า ลูกค้าเจ้าประจำนะคะ บางทีไปถึงบ่ายสอง เจ้าอื่นเขาไม่รับแล้วนะ แต่ว่าเจ้าเราเขาก็อ่ะ อ่ะ โอเครับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำเนาะ เพราะว่าเราส่งของทุกวัน เขาก็แจ้งนะคะว่า เออ รบกวนส่งเร็วกว่าเดิมหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พยายาม พยายามที่ตัดของให้มันเร็ว แล้วก็ไปส่ง ไปส่งเที่ยง ให้ทัน ให้ทันเวลานะคะ ไปส่งบ่ายโมงครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังดี ดีที่ว่า อ่า บ้านเราก็ไม่ไกลจากขนส่งสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ไกลมากเท่าไหร่ รถไม่ติดไม่แออัดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เหมือนในเมืองเนาะ เพราะว่าเราอยู่ อยู่ อ่า ต่างจังหวัดเนาะ เรา ร้านเราอยู่จังหวัดอุบลนะคะทุกคน ร้านเราอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อำเภอที่เราอยู่คืออำเภอศรีเมืองใหม่นะคะ ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ แปดสิบ กว่ากิโลนะคะ เกือบ เก้าสิบ กิโลประมาณนั้นนะคะ ไกลมากนะคะ อันนี้คุณยายก็เริ่มมาแพ็คของแล้วนะคะ ก็ไปเอากล่องนะคะ จากบ้านนู้นมา แล้วก็มาแพ็คของนั่งแพ็คของกัน วันนี้ก็จัดของสองคนนะคะ แล้วก็แพ็คของสองคนนะคะ เพราะว่าเราก็เริ่มจัดกันไว้แล้วนะคะ ต่างคนก็ต่างทำภารกิจส่วนตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งแพ็คของกันนะคะ อันนี้คือวันนี้คือเสร็จภารกิจส่วนตัวเช้านะคะ ก็ได้มีเวลาถ่ายคลิปนะคะ ส่วนมากนะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็จัดของเลยนะคะ ทั้งชุดนอนเลย จนถึงเที่ยงถึงบ่ายโมง ถึงได้มีเวลาอาบน้ำนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปเนาะ เพราะสภาพยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เลยแบบว่าตั้งใจจะทำคลิปนะคะ ก็เลยอ่ะจัดการตัวเองให้เสร็จตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็มานั่งทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเราจัดของกันยังไงนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ก็จะนั่งจัดกันอยู่แบบนี้นะคะ อันนี้คืออ่าหูกระเป๋านะคะ ที่เพิ่งเพิ่งได้ของมานะคะ ได้ของมาวันนี้แล้วก็แกะ ก็ได้ของมาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็แกะส่งลูกค้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอแกะส่งเสร็จลูกค้าเสร็จอะไรเงี้ย ก็มานั่งทำคลิปทีนี้ <laughs> บางทีนะคะมาก็ลูกค้าก็โทรมาจังหวะที่ของมาพอดีกำลังแกะของดูนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้าง ก็วิดีโอคอลให้ลูกค้าดูเลย ก็สั่ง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  บางทีของมาลงเงี้ยแป๊บเดียวหมดนะคะ บางทีของยังไม่ได้ขึ้นชั้นวางเลยนะคะ พวกหูกระเป๋านะคะ แป๊บเดียวหมดนะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้เหมือนจะมีงานนะคะ แล้วก็ใกล้จะปีใหม่ด้วยมั้ง ก็เลยอ่าอุปกรณ์ตัวไหนก็แบบขายดีมากนะคะ แล้วก็ขนฟุ้งฟิ้งนะคะ จะบอกว่าช่วงนี้ก็จะขาดตลาดหน่อยนะคะ เพราะว่าเมืองจีนเขาล็อกดาวน์เนาะ เพราะว่าขนฟุ้งฟิ้งมาจากจีนเนาะ ก็จะมีสีที่ขาดนะคะ สีขาวสีครีมอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะที่ไม่ได้มาตอนนี้ก็สต็อกสินค้าเราก็เหลืออยู่ไม่เยอะนะคะ ถ้าใครสนใจเป็นขนฟุ้งฟิ้งที่ไว้ติดปากกระเป๋าอะค่ะ ติดตกแต่งก็ทักกันมาดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาติดกระเป๋าก็จะเป็นตัวละ ยี่สิบ บาทโลละ สองร้อยสิบ บาทนะคะ ก็มีหลายแบบหลายตัวนะคะ สนใจเป็นตัวไหนก็ลองทักกันมาดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขออนุญาตจัดของส่งลูกค้าไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เหลืออีกหลายเจ้ามากนะคะ ที่ ยัง ค้างอยู่ไม่รู้ว่าวันนี้จะตัดอาจะจัดเสร็จไหม เจ้านี้ก็น่าจะแบบว่ายกม้วนนะคะ สองกิโลเลยนะคะ ก็ยกออกมาให้เป็นม้วนเป็นม้วนเลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ